สวัสดีครับ ขณะนี้เราอยู่ที่ ศูนย์โตโยต้าธนบุรี สาขาเจริญนครนะครับ วันนี้เรา จะมารับรถ ที่จองเอาไว้นะครับ เป็นรถ โตโยต้า YarisAtiv รุ่น LimitedEditionPlay นะครับ ซึ่งเป็นรถที่ทำขึ้นมาใหม่ 1,500 คันนะครับ อันนี้เราก็เป็นหนึ่งใน 1,500 คันนะฮะ เราได้สีขาวมุกนะครับ เป็นรถ ที่ ซีซีไม่เยอะนะครับ เป็นรถ 1,200 นะฮะ ขนาด 1,200 นะครับ สเปคก็ธรรมดาธรรมดานะครับ ไม่มีอะไร แต่ว่าเป็นรถที่ ดูแล้วน่าจะนั่งสบายนะครับ นะประหยัดน้ำมันด้วย นะครับ มี Play Connect ด้วยนะครับ คือสามารถที่จะสื่อสารกันได้ ระหว่างรถกับคนนะครับ มีกล้อง 360 องศา มีเซ็นเซอร์ มี กล้องหน้ารถ มีกล้อง ท้ายรถนะครับ มี Trunk Organizer ที่จัดเก็บสัมภาระรถ มีกระจกหน้าที่เป็น กระจกพิเศษ พร้อมกับเทคโนโลยี ช่วยดูความ ร้อนช่วยซับความร้อนนะครับ กันแดดได้ด้วยนะครับ ข้างในก็เป็นเบาะสีทูโทนขาวดำ เพิ่มลูกเล่นนะครับ อันนี้ฮะลูกค้าเขาก็มาดูกันนะ รู้สึกวันนี้เป็นวันพฤหัสคนออกรถเยอะฮะเราก็ต้องนั่งรอนะครับ ยังไม่ถึงคิวนี้เราก็ดู ในโชว์รูมไปก่อนนะครับ เนี่ยฮะเดี๋ยวพาดูไอ้ Corolla Cross นะฮะ Corolla Cross ตัวนี้ฮะ เนี่ย ตัวนี้ Toyota Cross สีออกเปลือกมังคุดนะครับนี่ฮะ น่าดูเหมือนกันคันนี้น่าดูเหมือนกันนี่มาดูด้านท้ายกันนะครับ มันมืดไปหน่อย นะครับ นี่ Corolla Cross นะฮะ เนี่ยฮะ เนี่ยเป็นไฮบริดนะตัวนี้เป็นไฮบริด แต่เราไม่ได้ซื้อคันนี้นะครับ เราซื้อยาริสนะครับ ยาริสนะ นี่ให้ดูด้านนี้นะครับ ก็โอเคครับเดี๋ยวเจอกันใหม่อีกทีครับ ครับเราออกมาดูรถกันนะครับ ขณะนี้เราก็มา ด้อมๆมองๆรอบรถก่อนนะครับ ถือว่าเป็นการตรวจสอบกัน นะฮะว่าสภาพรถเป็นยังไง นะฮะเดี๋ยวก็จะทดสอบในระบบต่างๆนะฮะ นี่ก็เป็นการผูกโบให้รถนะดูสวยงามนะครับ <laughs> นี่เรามาทดสอบระบบไฟกันนะครับ ก่อนส่งมอบก็ต้องตรวจสอบระบบไฟกันก่อนนะครับ เนี่ยฮะไฟกระพริบไฟถอยหลังไฟ เบรกนะไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะฮะก็ดูกันไป เท่าที่จะดูได้นะครับเนี่ยฮะ ดูกัน ใกล้ๆเนี่ย ก็ดูไปดูมาก็สวยดีนะครับมีออปชั่น ครบครันนะครับเนี่ยมีไฟตัดหมอกเห็นไหม เนี่ยไฟตัดหมอกเทสไฟตัดหมอกนะดูไฟ นะฮะ ก็ดู โอเคเลยครับ เมื่อตรวจสอบเรียบร้อยนะเดี๋ยวเราก็ดูภาพนิ่งกันนะครับว่ารถสวยงามแค่ไหนเพียงไร ครับนี่ครับสวยเลยของขวัญสำหรับตัวเอง ในวัย 75 ขวบ นะครับนี่ฮะกับเซลล์กับผู้จัดการก็มาถ่ายรูปร่วมกัน ขอบคุณสวัสดีครับที่ชมคลิปนะฮะ